สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายขจรศักดิ์เจริญโสภาครับผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง วันนี้ผมมาพร้อมด้วยท่านนายแพทย์บรรเจิด สุขพิพัฒน์ปานนท์ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังครับ ท่านพลตำรวจตรีสันทัดวินสนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังและท่านนายแพทย์ตุลการมักคุ้นครับท่านนายแพทย์ชำนาญการพิเศษที่เป็นโฆษกสบคจังหวัดตรังนะครับ วันนี้จังหวัดตรังจะขอแถลงข่าว ผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับประจำวันที่ 30 เมษายนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า จนถึงณขณะนี้เนี่ยนะครับยังไม่นับวันนี้เนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 101 ราย นะครับ101 ราย สำหรับวันนี้ครับที่ทางทีมสอบสวนโรค ของทีมงาน สาธารณสุขจังหวัดตรัง ได้ผลการตรวจออกมา เรามีผู้ติดเชื้อวันนี้จำนวน 34 ราย 34 รายนี้ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องว่า เราตัดยอดณเวลา 18 นาฬิกานะครับซึ่งในจำนวน 34 รายเนี่ยเป็นผู้ที่ติดเชื้อ ที่อยู่ในอำเภอรัษฎา 28 ราย อยู่ในอำเภอสิเกา 3 ราย อยู่ในอำเภอเมือง 1 รายและอยู่ที่อำเภอนายง 2 รายนะครับสำหรับรายละเอียดของผู้ที่ติดจำนวน 34 รายเนี่ยจะขออนุญาตให้ทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังได้ชี้แจง ในรายละเอียดของคลัสเตอร์จำนวน 34 รายนะครับขอเรียนเชิญท่านครับ
ขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะครับ เรามีเคสใหม่สำหรับวันนี้ 34 ราย ผมคงจะไล่ไปจากอำเภอน้อยๆก่อนนะครับ เพราะอำเภอรัษฎาในเรื่องมันยาวขอพูดหลังสุดแล้วกันนะครับ อำเภอเมือง1รายครับ จากการสอบสวนโรคก็พบว่าเกี่ยวพันกับผู้ติดเชื้อยืนยันจากรัษฎาครับ ส่วนนายง2รายก็เช่นกัน เกี่ยวพันกับผู้ติดเชื้อยืนยันจาก นาข้าวเสียซึ่งก็มีงานนะครับ สิเกา3รายเป็นพ่อแม่ลูกนะครับก็ไปงานศพที่นายงนะครับ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อยืนยันจากนาข้าวเสียมาร่วมงานด้วยนะครับนั่นคือ อำเภอเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนรัษฎาครับ รัษฎาเนี่ยก็เป็นที่ทราบมาก่อนหน้านี้นะครับ โรงพยาบาลรัษฎา เรามีผู้ติดเชื้อ 4 รายมาก่อนนะครับ 2 รายเกี่ยวพันกับผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอที่ก่อนหน้านี้เรารับรู้กันแล้วนะครับ คำว่าเกี่ยวพันเนี่ยก็คือว่ารับเชื้อมาจาก ท่านผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอนะครับ ส่วนอีก1รายครับ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขนะครับ ก็แฟนเขารับราชการอยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็ไปพบปะกับแฟนก็กลับมาก็มีเชื้อโพสิทีฟนะครับ อีกรายหนึ่งครับเป็นพยาบาลที่ตึกผู้ป่วยในของโรงพยาบาลรัษฎานะครับ แฟนทำงานอยู่ที่ขนอม นครศรีนะครับ ของแฟนเนี่ยตอนนี้ยังคอยผลอยู่ แต่ว่าตัวพยาบาลเนี่ยโพสิทีฟแล้วนะครับ เมื่อวานผมก็ไปเยี่ยมโรงพยาบาลรัษฎานะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อเช้าวานเนี่ย ณวันนั้นตัวเลขเรายังอยู่ที่4รายนะครับ แต่ว่าความที่มีการสอบสวนโรคแล้วก็พบว่ามีผู้สัมผัส นะครับ เสี่ยงสูงอยู่ในหมู่เจ้าหน้าที่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โรงพยาบาลรัษฎาทำเมื่อวานเนี่ยก็คือ ปิดทุกแผนกครับ รับเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉิน นั่นข้อที่1นะครับ ข้อที่2ผู้ป่วยในที่อยู่ในตึกผู้ป่วยในแล้ว ก็มีอยู่2กลุ่ม กลุ่มที่ดิชาร์จกลับบ้านได้ ก็ให้กลับบ้านนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งรู้สึกจะ refer น้อยมากว่าคน2คนเองนะครับ ก็ส่งไปที่โรงพยาบาลห้วยยอดนะครับ แล้ว เขาก็แยกแยะกลุ่มผู้สัมผัสออกมานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลทั้งนั้น กลุ่มที่สัมผัสเสี่ยงสูง เขาก็ เอาเข้า LQ ของโรงพยาบาล โรงพยาบาลรัษฎานี่โชคดีนิดนึงครับ เขามีอาคารผู้ป่วยพิเศษ ซึ่งได้รับบริจาคมานะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ไปอยู่ที่อาคารผู้ป่วยพิเศษตรงนั้นนะครับ แล้วก็กลุ่มที่บางคนก็อยู่บ้านพัก อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้เมื่อวานเนี่ยนะครับ เขา สวอปในกลุ่มผู้เสี่ยงสูงเมื่อวานซืน แต่เช้าวานเนี่ยผมไปนะครับ เขาสวอปไป ทั้งหมด 59 69 นะครับ 69 คนนะครับ นั่นสวอปเมื่อวานซืน เมื่อคืน ไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อวานผลก็ออกมานะครับ ว่า 28 คน positive นะครับ 28 คน negative คือไม่เจอเชื้อ อีก 13 คนกำลังคอยผลนะครับ เมื่อภาพออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ แสดงว่าที่โรงพยาบาลรัษฎาเนี่ยจะมี อะไรอะถือว่าเป็นไฟลามทุ่งก็ใช้ศัพท์หมอตุลแล้วกันนะครับ ในองค์กรแห่งนั้นล่ะ สิ่งที่ต้องทำนะครับ ก็ต้องปิด การให้บริการทุกแผนกนะครับ ปิดการให้บริการทุกแผนก แล้วก็เมื่อวานก็สวอปเพิ่มอีกนะครับ50 คนนะครับ แล้วก็นัดของ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอและรพ.สต.อีก 20 คนมาสวอปกำลังคอยผลอยู่นะครับ คราวนี้กลับมาที่โรงพยาบาลรัษฎานะครับ พอเราปิดโรงพยาบาลรัษฎาแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่คิดไว้ก็คือทำโรงพยาบาลรัษฎาเป็นโรงพยาบาลสนาม นะครับ เพราะจะมีผู้ติดเชื้อก็คือบุคลากรของโรงพยาบาลทั้งนั้นเลย ก็เป็นโรงพยาบาลสนามไปนะครับ และ คนที่ส่วนใหญ่จะ ไม่มีอาการนะครับ มีอาการหรืออาการน้อยมาก ก็อยู่เป็นโรงพยาบาลสนามไป บางคนที่อยู่บ้านพักก็ถือว่าเป็นเตียงโรงพยาบาลสนามก็อยู่บ้านพักไป คนที่ไม่ได้อยู่บ้านพักก็มาอยู่ที่ตึกผู้ป่วยในนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลสนาม ก็ ประมาณอย่างนั้นนะครับ คราวนี้ถามว่านานแค่ไหน ความที่เป็นผู้ติดเชื้อนะครับ โดยหลักการก็ต้องรักษา 2 สัปดาห์นะครับ ระหว่างนั้น ถ้าใครพัฒนาเป็นอาการมากขึ้น เช่นมีปอดบวมมีอะไรก็ว่าไปเนี่ย ก็ต้องส่งมาที่โรงพยาบาลตรังนะครับ ที่โน่นก็ อะไรอะความที่เป็นผู้มีความรู้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ มีแพทย์ มีพยาบาล มีหลากหลายวิชาชีพนะครับ ถ้าใคร develop อาการที่มากขึ้นก็โอเคเขาก็ส่งมา ใครที่ไม่มีอาการเปลี่ยนแปลงก็อยู่ที่โรงพยาบาลรัษฎาต่อไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ ห้องตึกพิเศษนะครับ ที่เป็นอยู่ LQ พวกนี้ก็ คอยผลจากการสวอป ถ้าพัฒนาเป็นผู้ติดเชื้อก็เหมือนกับกลุ่ม 28 คนนี้ ถ้าไม่ใช่ก็ ควอรันทีนต่อจนครบ 14 วันประมาณอย่างนี้ครับ นี่คือภาพที่โรงพยาบาลรัษฎาครับ
ไม่ทราบคุณหมอตุลมีอะไรเสริมก่อนไหมครับช่วงนี้เชิญครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เรียนไปยังประชาชนทุกท่านนะครับผม สรุปวิเคราะห์สถานการณ์คร่าวๆนะครับแล้วก็รายละเอียดที่ลึกลงไปนิดหน่อยนะครับประเด็นแรกก็คือว่าจำนวนผู้ป่วยวันนี้34รายเป็นผู้ป่วยรายใหม่นะครับวงที่น่าเป็นที่สนใจมากที่สุดก็คงจะเป็นวงที่อำเภอรัษฎานะครับที่โรงพยาบาลรัษฎาทั้งสิ้นเนี่ย28รายนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะครับก็มีติดไปในบุคคลในครอบครัวด้วยท่านหนึ่งก็คือเป็นนักเรียนซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านพักของบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลรัษฎาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง28รายเนี่ยมีที่เป็นเด็ก1รายนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเพศหญิงเพราะว่าบุคลากรทางสาธารณสุขที่อำเภอรัษฎาเนี่ยก็เป็นพยาบาลเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ที่อำเภอสิเกาอย่างที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้นำเรียนนะครับก็คือเป็น อดีตเป็นที่ไม้ฝาดนะครับตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกาเป็นชายอายุ65ปีแล้วก็เป็นผู้หญิงอายุ42ปีนะครับเป็นภรรยาแล้วก็เป็นลูกสาวอายุ8ขวบนะครับอันนี้เป็นครอบครัวเดียวกันซึ่งมีประวัติสัมผัสผู้ป่วยเสี่ยงสูงผู้ป่วยยืนยันนะครับ ที่ตำบลนายงนะครับไปงานเลี้ยงด้วยกันนะครับส่วนผู้ป่วยที่อำเภอเมืองตรังเนี่ยเป็นชายอายุ61ปีอันนี้มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันคลัสเตอร์โรงพยาบาลรัษฎานะครับและผู้ป่วยอีก2รายที่อำเภอนายงก็เป็นผู้ป่วยที่ สัมผัสกับวงคลัสเตอร์นาข้าวเสียนะครับอันนี้พี่น้องประชาชนจะได้มองเห็นนะครับทีนี้ข่าวที่เป็นที่น่ายินดีนะครับก็คือว่าผู้ป่วยรายที่7ถ้าพี่น้องประชาชนจำได้เมื่อ ช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับเป็นผู้ชายอายุ53ปีที่เดินทางจากจังหวัดฉะเชิงเทราและมีอาการถือว่ารุนแรงนะครับเพราะว่ามีปอดอักเสบแล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจวันนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับเพราะนี้เป็นการที่ยืนยันศักยภาพของโรงพยาบาลตรังนะครับว่าสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในระดับนี้นะครับทีนี้ในผู้ป่วยรายใหม่ที่มีนะครับเป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับคือ23รายผู้ป่วยผู้ชายใน11รายเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคราวนี้ผู้หญิงจะค่อนข้างมากกว่าถึงประมาณ2เท่านะครับโดยผู้ป่วยรวมก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่83รายผู้ชายเนี่ย51รายรวมแล้วคือ 1.6 เท่านะครับเพราะฉะนั้นเพศหญิงมีความเสี่ยงที่จะติดโรคได้มากกว่านะครับ ทีนี้ผู้ป่วยเฉลี่ยนะครับอันนี้ พอ7วันเนี่ยครับถ้าจำได้เมื่อวานเนี่ยจะเป็นผู้ป่วย70รายต่อ7วันก็จะตกอยู่10รายต่อวันนะครับเมื่อตัวเลขวันนี้กระโดดไปเป็น34รายผู้ป่วยเฉลี่ยรายใหม่ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 12.8 นะครับทั้ง 12.8 รายต่อวันเนี่ยแปลว่าเป็นไฟลามทุ่งที่จุดติดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี้จะต้องระมัดระวังว่าเราจะต้องขีดวงให้ได้เพราะอย่างที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนำเรียนว่าที่รัษฎาเนี่ยเราปิดโรงพยาบาลเลยแล้วก็หาผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันทั้งหมดนะครับเพราะเดิมเรามีผู้ป่วยยืนยัน4รายที่โรงพยาบาลนะครับพอมีผู้ป่วยยืนยันปุ๊บเราก็ไปจัดการตรวจในโรงพยาบาลทั้งหมดแล้วก็ตรวจผู้ป่วยที่ไปรับบริการด้วยนะครับเพราะไม่ใช่ตรวจเฉพาะ พยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์แต่ตรวจผู้ป่วยด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะสามารถจำกัดวงได้การตรวจคราวนี้ไม่ได้จะหาเหตุแล้วนะครับว่าติดมาจากไหนเพราะว่ามันเป็นการกระจายแต่จะทำเพื่อหาผู้ติดเชื้อให้ได้มากที่สุดพี่น้องประชาชนจะเริ่มเห็นว่าที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนำเรียนว่าตรวจไป69ผลเนี่ยยืนยันมาแล้วว่า negative 28 แล้วก็เป็นบวก 28 เพราะนี่ครึ่งครึ่งแปลว่าการสัมผัสเนี่ยโดยธรรมชาติของโรงพยาบาลชุมชนก็จะทำงานใกล้ชิดกันแล้วก็จะไปมาหาสู่กันทานข้าวด้วยกันอันนี้คือความเสี่ยงที่จะชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า จุดสำคัญก็คือการที่ยังรับประทานอาหารนะครับถ้ารับประทานอาหารร่วมกันการปลดหน้ากากเนี่ยยังเป็นจุดสำคัญอยู่เพราะฉะนั้นจุดเน้นตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นจุดที่ระมัดระวังเวลาที่รับประทานอาหารต้องพยายามปลดอยู่ห่างกันแล้วก็เวลาที่ปลดหน้ากากเนี่ยอย่าไปใกล้ชิดกันเลยนะครับการแยกรับประทานอาหารเนี่ยเป็นข้อแนะนำสำคัญในช่วงนี้นะครับทีนี้ศักยภาพของโรงพยาบาลนะครับผมนำเรียนไปในขณะนี้เลยว่าตอนนี้ผู้ป่วยของเรานะครับที่มีอยู่ในโรงพยาบาลสนามนะครับ42รายนะครับโรงพยาบาลสนามตอนนี้มี2แห่งมีความสามารถ85เตียงนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ไปที่โรงพยาบาลตรังใน42เหลือที่โรงพยาบาลตรังอีก18นะครับเหลือที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งอีก25นะครับส่วน cohort ward หรือเรียกว่าหอผู้ป่วยแยกโรคสำหรับผู้ที่มีอาการปานกลางหรือผู้ที่มีอาการน้อยแต่มีโรคประจำตัวกลุ่มนี้ก็จะอยู่ใน cohort ward นะครับใน cohort ward เนี่ยเรามีผู้ป่วยกลุ่มนี้อยู่8รายนะครับแล้วก็อยู่ห้องแยกอีก1รายนะครับส่วนคนที่มีอาการน้อยเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลสนามเมื่อกี้นำเรียนไปแล้วคือ42นะครับเพราะฉะนั้นมีผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางเพียง12รายนะครับตามทันไหมครับเอาช้าๆนะครับช้าๆว่าโรงพยาบาลสนาม42รายนี่คือไม่มีอาการไม่มีโรคประจำตัวนะครับส่วนผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับอาจจะมีอาการเล็กน้อยนะครับพวกนี้8รายนะครับแล้วก็อยู่ในห้องแยกอีก1มันรวมและผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับประมาณ51เรียกว่าอาการน้อยหรือไม่มีอาการส่วนกลุ่มที่อาการปานกลางแล้วเริ่มเอ็กซเรย์ปอดพบมีฝ้ามีการอักเสบแล้วเนี่ย12รายนะครับรวมผู้ป่วยทั้งหมดที่อยู่ในโรงพยาบาลตรังตอนนี้นะครับก็63รายนะครับอันนี้เป็นภาพที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าโรคเนี่ยมีความรุนแรงในระดับหนึ่งเท่านั้นส่วนใหญ่แล้วไม่มีอาการแล้วก็อาการปานกลางแล้วก็ยาและเวชภัณฑ์ทั้งหลายก็ยังอยู่ในระดับที่เพียงพอที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจครับ
ขอบคุณคุณหมอตุลครับผมสรุปกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับว่า ในคลัสเตอร์ของอำเภอรัษฎาเนี่ย จากกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ ที่วันนี้เนี่ยมียอดติดถึง 28 รายเนี่ย ถ้าดูจากข้อมูลที่ทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขได้ให้ผมมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรัษฎาเนี่ย เรามีเจ้าหน้าที่ประมาณ 150 ราย เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขอำเภอ 15 ราย เพราะฉะนั้น ติด 28 คนก็ประมาณ 1 ใน 5 ของบุคลากร แต่เรามีความจำเป็นจะต้องปิด โรงพยาบาลรัษฎาเพื่อจะควบคุมโรค เพราะต้องอย่างที่ท่านคุณหมอตุลพูดครับว่า เราจะต้องแยกกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงไปสวอปนะครับ ความเสี่ยงต่ำก็ต้องสวอปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในการแยกกลุ่มคนมีความสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีกลุ่มบุคคล กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องรอผลสวอปอีกนะครับ พรุ่งนี้อาจจะรู้ผลว่า มีใครบ้างที่ติดเชื้อเพิ่มเติมนะครับ แต่ณขณะนี้ที่เราตัดยอดนะเวลา 18 นาฬิกาเนี่ยยอดวันนี้รวมทั้งหมดก็ 34 ราย เรียนพี่น้องประชาชนว่าในส่วนของ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในอำเภอรัษฎานะครับ ถ้า เจ็บป่วยนะครับ ก็ยังสามารถไปใช้ที่โรงพยาบาลห้วยยอดได้ ซึ่งระยะทางไม่ไกลกันมากนักก็ประมาณ 20 นาทีนะครับ อย่างไรก็ตามในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลห้วยยอด ก็จะสามารถรองรับพี่น้องประชาชนของทั้งสองอำเภอได้อยู่ อันนี้ทางท่านนายแพทย์ได้ยืนยันอย่างนั้นนะครับ สำหรับมาตรการของทางจังหวัดตรังเราเองเนี่ยต้องกราบเรียนว่า พรุ่งนี้นะครับเราได้มีหนังสือเชิญประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดตรัง เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับ เพื่อจะพิจารณามาตรการเพิ่มความเข้มข้น ให้เป็นไปตามข้อกำหนด ที่สบคส่วนกลางได้ออกตามฉบับที่ 22 ในเรื่องของการปรับพื้นที่สีนะครับของพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 6 จังหวัด และพื้นที่ควบคุมสูงสุด 45 จังหวัด อันนี้เราก็จะปรับ นะครับในเรื่องของพื้นที่ให้มีความเข้มข้น ในส่วนพื้นที่ที่เป็นคลัสเตอร์ ของ ที่บ่อน้ำร้อนอำเภอกันตัง เมื่อวานมีการประชุมกรมการจังหวัด นะครับผมได้รายงานสถานการณ์ให้ท่านหัวหน้าส่วนราชการกับท่านนายอำเภอได้รับทราบทางระบบ video conference นะครับ ซึ่งในส่วนของกันตังเนี่ยเราได้เพิ่มมาตรการเข้มขึ้นก็คือว่า มอบหมายให้ท่านนายอำเภอไปจัดตั้งจุดตรวจคัดกรองเฝ้าระวังการแพร่ระบาด ในตำบลที่มีคลัสเตอร์ของการติดเชื้อก็คือตำบลบ่อน้ำร้อน นะครับ ในหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 9 ตรงนี้ทางอำเภอจะจัดเจ้าหน้าที่ ทั้งฝ่ายปกครองชรบ รพสตอสมนะครับ เฝ้าระวังในพื้นที่ ตำบลบ่อน้ำร้อน หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 9 นะครับ ในการที่จะเฝ้าระวังกลุ่มที่ เป็นความเสี่ยงต่ำก็คือ home quarantine นะครับ ต้องเป็น home จริงๆ คือไม่ให้ออก นะครับ ไปเฝ้ากลุ่มที่ กักอยู่ที่บ้านก็ไม่ให้ออก ส่วนบุคคลที่แปลกหน้าก็จะไม่ให้เข้านะครับ ก็เข้าออกได้เฉพาะบุคคลที่เกี่ยวข้องในหมู่บ้านเท่านั้น นะครับ อันนี้นายอำเภอจะเริ่มตั้งด่านจุดคัดกรองวันนี้ในการปฏิบัติงานนะครับ ในส่วนของที่อำเภอนายงตอนนี้เนี่ย การแพร่ระบาดก็ดีขึ้นแล้วก็มีอย่างที่คุณหมอตุลได้พูดก็มีชุมชนที่จัดตั้งโดยกลุ่มชาวบ้านนะครับรวบรวมเครื่องอุปโภคบริโภคในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องนะครับทั้ง 9 หมู่ในตำบลนาข้าวเสียนะครับที่ให้พี่น้องอยู่ที่โฮมควอรันทีน ไม่ต้องออกมานะครับอยู่ให้ครบ 14 วัน ต้องขอขอบพระคุณทั้งภาคเอกชนขอบคุณทางเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคไปให้กับพี่น้องที่กักตัวอยู่ที่บ้านโดยไม่ต้องออกมาซึ่งถือเป็นแบบอย่างที่ดีครับอันนี้เป็นตัวอย่างของชุมชนที่มีความเข้มแข็งและมีน้ำใจตอนนี้ทราบว่ามีภาคเอกชนรวมถึงภาครัฐบางหน่วยก็หลั่งไหลไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้นะครับผมไปเจอผู้นำชุมชนเมื่อวาน ท่านก็ซาบซึ้งแล้วก็มีความเข้มแข็งมากครับนะครับแล้วก็กราบเรียนไปยังอำเภออื่นนะครับชุมชนอื่นๆนะครับเป็นแบบอย่างของการช่วยเหลือพี่น้องในยามทุกข์ยากได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็ขอกราบเรียนว่าในความเข้มข้นพรุ่งนี้เรามีการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคเพื่อจะพิจารณามาตรการเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดนะครับตามฉบับที่ 22 ของสบคส่วนกลางนะครับ ไม่ทราบมีคำถามไหมครับ สนามที่คุณหมอตุลได้ชี้แจงไป โรงพยาบาลสนามของโรงพยาบาลตรังซึ่งเป็นแห่งที่ 4 นะครับเรามีเตียงที่สามารถรองรับได้ 60 เตียงนะครับที่คุณหมอตุลได้นำเรียนเราใช้ไป 42 ตอนนี้เหลือ 18 นะครับตอนนี้โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 4 พูดผิด ที่โรงพยาบาลนี้แห่งที่ 3 ที่มอ.แห่งที่ 4 นะครับโรงพยาบาล ที่มอ.โรงยิมมอ.แห่งที่ 4 เนี่ย เมื่อตอนเที่ยงผมไปตรวจ ที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 4 แล้วมีความพร้อม นะครับที่จะสามารถ รองรับผู้ป่วยได้อีกจำนวน 160 เตียงณขณะนี้เนี่ยมีทางบริษัทภาคเอกชนทั้ง SCG แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาในเรื่องของการที่จะมอบอุปกรณ์เพื่อจะใช้ในโรงพยาบาลสนาม SCG มอบ เตียงกระดาษให้มานะครับซึ่งท่านผู้บังคับการได้เป็นผู้ประสานงานไปสำหรับภาคเอกชนในจังหวัดตรังหลายภาคส่วนที่มอบของใช้ในโรงพยาบาลสนามครับเช่น สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรัง ได้บริจาคเงินสด 30,000 บาทนะครับแล้วก็คุณอดิศรนะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนาเมืองเพชรพาราวูดนะครับก็ได้มอบตู้ลิ้นชักนะครับ จำนวน120 ตู้นะครับ แล้วก็มีหลายๆส่วนครับมอบพัดลมนะครับซึ่ง รวมถึงปตท.ได้มอบงบประมาณจำนวน 300,000 บาทในการทำระบบ CCTV นะครับซึ่ง คิดว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยครับโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 4 ก็จะมีความพร้อมที่จะใช้งาน เรามองไกลไปถึง โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 5 ซึ่งตอนนี้ได้ไปดูพื้นที่แล้วครับก็จะเป็น โรงยิมที่ มหาลัยกีฬาของจังหวัดตรัง ซึ่งพื้นที่ตรงโรงยิมนั้นน่าจะสามารถ วางเตียงได้มากกว่า 200 เตียงนะครับก็จะเป็น โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 5 ที่เราเตรียมรองรับไว้ล่วงหน้าครับนะครับแห่งที่ 4 ได้ 160 พร้อมพรุ่งนี้ครับ ก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ถามทางคุณหมอ
แล้วนะครับส่วนคนที่ติดน้อยเนี่ยเราก็ส่งที่โรงพยาบาลสนาม นะครับคนที่มีความเสี่ยงต่ำเราไปกักที่ LQ ในหลักการเรามีการป้องกันอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราเรียกว่าล็อกดาวน์ในพื้นที่ตำบลเนี่ย คือการที่เราจะให้คนที่ มีความเสี่ยงต่ำที่พักที่ home quarantine ไม่ออกมานอกพื้นที่ เป็นการกักตัวอีกทีว่าเฮ้ยคุณยังมีความเสี่ยงอยู่นะคุณต้องอยู่ที่บ้าน นะครับแต่คนที่ต้องให้พี่น้องสบายใจว่าคนที่ติดนะครับไปอยู่ที่อาการไม่หนักอยู่โรงพยาบาลสนามอาการหนักอาการมากอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับอันนี้แยกกลุ่มชัดเจนแต่ตอนนี้ที่สาเหตุมันติดเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มๆเนี่ยเนื่องจากอย่างที่บอกว่าตอนที่นำเข้ามาเนี่ยมันยังตกค้างบางกลุ่มที่เพิ่งแสดงอาการแล้วเจ้าตัวไม่รู้พอเจ้าตัวไม่รู้เนี่ยก็ยังไปเดินยังไปทำกิจกรรมตามปกติแต่ตอนนี้ต้องกราบเรียนพี่น้องว่า หลายจังหวัดเริ่มมีคำสั่ง ให้พี่น้องประชาชนอยู่ในบ้านงดการเคลื่อนที่ตอนนี้เนี่ยแต่ละจังหวัด การเคลื่อนที่ของพี่น้องประชาชนเคลื่อนไปอีกจังหวัดหนึ่งหรือจังหวัดเสี่ยงน้อยลงตอนนี้เราห้ามทั้งข้าราชการเราขอทั้งพี่น้องประชาชนว่างด ตอนนี้สถิติของคนที่เดินทางมาจากกรุงเทพเหลือไม่ถึง100คน เที่ยวบินเดิม 5-7 เที่ยวเหลือวันนี้2เที่ยวเที่ยวละไม่เกิน50คนนะครับอาจจะมีความจำเป็นอยู่แต่คนที่เดินทางมาทางเครื่องบินเนี่ยอย่างที่บอกกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าต้องกักตัว 100% ครับโฮมคิว 100% โดยมีคำสั่งของเจ้าพนักงานนะครับตอนนี้เนี่ย มันเป็นยอดติดเชื้อตกค้างอยู่ผมมั่นใจว่าถ้าเรารู้ในกลุ่มคลัสเตอร์ไหนแล้วเราไปป้องกันได้ทันท่วงทีเนี่ยมันจะลดน้อยลงแน่นอนนะครับตอนนี้มันยังตกค้างอยู่บางกลุ่มที่เหมือนกับเจ้าตัวไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้ออยู่ อย่างกลุ่มของรัษฎาเนี่ยครับ ถ้าเราสอบสวนโรค ถ้าคนที่ติดเชื้อบอกไทม์ไลน์เราชัดเราบล็อกอยู่ครับ โอเคไหมครับ ต้องกราบเรียนพี่น้องว่า คำถามคือว่า ปิดเมืองเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับถ้าท่านบอกว่าปิดเมืองเพื่อเป็นการป้องกันโรคอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้ว คราวที่แล้วว่า ในการปิดเมืองนั้นน่ะมันต้องปิดทุกจังหวัด เพราะว่าเชื้อมันแพร่กระจายอยู่ทุกจังหวัด แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราปิดเมืองนะครับ สมมติเราปิดจังหวัดตรัง มี4ช่องทางเข้าออกเราปิดหมดที่เชื่อมระหว่างกระบี่ เชื่อมระหว่างนคร เชื่อมระหว่างสตูลและพัทลุง เราปิดกั้นของเรา 14 วัน ในขณะที่จังหวัดอื่นถ้าเขายังไม่ปิด เชื้อเขาก็ยังวนเวียนอยู่ พอเราเปิดเมื่อไหร่ครับปุ๊บเนี่ยเท่ากับการเดินทางมันก็เคลื่อนตัวอยู่แล้วต่อ เราก็ไม่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นเขามีเชื้ออยู่แล้วเขาเข้ามาไหม ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับพี่น้อง มันก็เดือดร้อนในภาคธุรกิจ ภาคอื่นๆ ผมเข้าใจพี่น้องดีว่าคำว่าปิดเมืองในของพี่น้องหมายถึงว่าปิดไม่ให้คนเข้าออกคือปิดเชื้อหมดเลย ซึ่งผมกราบเรียนด้วยความเคารพว่าตราบใดที่เรายังไม่ฉีดวัคซีนป้องกัน นะครับ เชื้อมันยังอยู่กับเราตลอดเวลาครับท่านครับ บล็อกยังไงไม่ได้ ผมคำถามท่านว่าคนที่ติดณขณะนี้เนี่ยบางทีในครอบครัวเขาก็ยังไม่รู้เลยนะว่าแฟนเขาติดภรรยาเขาติดลูกเขาติด นะครับ เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงออกมาตรการใส่แมส 100% ณ ขณะนี้พี่น้องประชาชนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ รัฐบาลพยายามเร่งเรื่องของการนำวัคซีนเข้ามาทุกวิถีทาง แต่สิ่งที่เราจะป้องกันได้ณขณะนี้เนี่ยครับ ที่ดีกว่าล็อกดาวน์ที่สุดเลยคือการใส่แมสครับพี่น้องครับ แล้วการไม่เคลื่อนที่ของพวกเรานะครับ พี่น้องเห็นการเคลื่อนที่ก็ฟ้องมา ตอนนี้เนี่ยผมย้ำทางอำเภอว่าในเรื่องของการจัดกิจกรรมทั้งหมด งดนะครับ ขอให้งด ถ้าจำเป็นจริงๆก็ไม่เกิน 50 คนตามคำสั่งจังหวัด นะครับ งานศพอาจจะห้ามไม่ได้ครับ แต่ว่าเรื่องของการเลี้ยงอาหารต้องงดนะครับ มาร่วมได้นะครับ แต่การเลี้ยงอาหารต้องงด เพราะฉะนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่า มาตรการมันต้องกลับไปอยู่สู่พี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดมากกว่าที่พี่น้องบอกว่าให้ล็อกดาวน์ นะครับ ผมย้ำอีกทีว่าล็อกดาวน์ถ้าเราทำได้ แต่ถ้าจังหวัดอื่นไม่ได้ทำกับเราเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับพี่น้องครับ ผมพูดได้เท่านั้น แต่ว่าถ้าท่านตอนนี้หลายจังหวัดครบ 77 จังหวัดแล้วครับ สั่งการให้มีการใส่แมส 100% นะครับ นี่คือมาตรการที่ทุกจังหวัดเห็นพ้องต้องกันด้วย กรุงเทพมหานครก็ทำแล้วครับ ในเรื่องของการบังคับให้ใส่แมสนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการป้องกันกับสถานการณ์การป้องกันต้องกราบเรียนพี่น้องได้เข้าใจในสถานการณ์กับมาตรการที่จังหวัดทำอยู่นะครับ ขอบพระคุณมากครับ